วันนี้กระทรวงทำบุญครบ สิบห้า วัน
ค่ะวันนี้กระทรวงวัฒนธรรมนะคะก็ได้มีการจัดพิธีบำเพ็ญกุศลเพื่ออุทิศถวายเป็นพระราชกุศล แด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีในวาระครบ สิบห้า วันแห่งการสวรรคตนะคะแล้วก็เป็นการสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดไม่ได้ของพระองค์ท่าน ที่ได้มีพระราชกรณียกิจนานับประการนะคะซึ่งมีความสอดคล้องกับการอนุรักษ์ศิลปะวัฒนธรรมไทยให้คงอยู่แล้วก็เพื่อเป็นการ สำนึกในพระมหากรุณาธิคุณนะคะกระทรวงมหาดไทยก็จะตั้งปณิธานว่าจะสืบสาน งานที่พระองค์ท่านได้ทรงทำไว้ค่ะ
ถามถึงความคืบหน้าในการจัดทำจดหมายเหตุตอนนี้เป็นยังไงบ้าง
ค่ะก็ต้องเรียนว่าการจัดทำจดหมายเหตุนั้นแบ่งออกเป็นสองส่วนนะคะก็จะเป็นเรื่องของการจัดทำจดหมายเหตุแห่งชาติแล้วก็การจัดทำหนังสือที่ระลึก ในส่วนของการจัดทำจดหมายเหตุนั้นนะคะก็ในส่วนกลางทางกรมศิลปากรก็ได้มีการจัดเจ้าหน้าที่ในการบันทึกทุกวันนะคะตั้งแต่วันที่ ยี่สิบหก ตุลาคมเป็นต้นมาแล้วก็ในส่วนของภูมิภาคทางสำนักปลัดกระทรวงวัฒนธรรมนะคะก็ได้มีการประชุมแล้วก็แจ้งให้สำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดทุกจังหวัดได้มีการจดบันทึกอย่างครบถ้วนแล้วก็เป็นระบบค่ะแล้วก็ในส่วนของการทำหนังสือที่ระลึกนะคะก็อยู่ในกระบวนการหารือนะคะว่าเนื้อหาในหนังสือแล้วก็ในเรื่องของพระราชกรณียกิจที่มีนานับประการนั้นเราจะรวบรวมอย่างครบถ้วนก็เลยต้องค่อนข้างต้องใช้เวลาที่จะพิจารณาอย่างรอบคอบค่ะแล้วก็คาดว่าจะได้ดำเนินการในขั้นต่อไปในเร็วๆนี้ค่ะ
ถามถึงความคืบหน้าของการจัดสร้างพระเมรุมาตรบ้างค่ะ เมื่อวานก็มีบวงสรวงราชรถราชยานไปแล้วด้วย
ค่ะในเรื่องของการจัดทำพระเมรุมาตรนะคะก็อยู่ในขั้นตอนของการออกแบบค่ะแล้วก็เพื่อที่จะให้องค์ที่ปรึกษามีพระราชวินิจฉัยเมื่อองค์ที่ปรึกษามีพระราชวินิจฉัยแล้วก็เราก็จะนำขึ้นทูลเกล้าเพื่อให้ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมีพระบรมราชวินิจฉัยต่อไปค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ